มาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ คือจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ปัญหาของคนที่ทำงานประจำนะคะ รวมถึงตัวนกด้วยนะคะ นกก็ทำงานประจำเหมือนกันเนาะว่า ปัญหาของคนที่ทำงานประจำเนี่ยเจอปัญหาเจอวิกฤตอะไรบ้างนะคะนะช่วงโควิดรอบที่3กำลังมาแล้วเนาะนะคะ ว่าคนที่ทำงานประจำเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ ปัญหาแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะ เอาเรื่องตัวเองเนี่ยมาพูดเลยนะคะ เอาเรื่องตัวเองเนี่ยมาพูดเลย คือหนึ่งเรื่องการเงินนะคะ คือรายได้มันไม่ตอบโจทย์ รายได้มันไม่ตอบโจทย์ยังไงคะ ก็คือ คนที่เป็นพนักงานประจำนะคะ เวลาเราใช้วุฒิม.3 ม.6 ไปสมัครงาน หรือไม่ก็วุฒิปริญญาตรีนะคะ ก็คือรายได้ จะเป็นรายได้ที่ว่าบริษัท ที่เราไปทำงานในที่นั้นๆเป็นคนกำหนดรายได้เองนะคะ วุฒิม.3 ม.6 จะอยู่รายได้แค่ 9,000 ถึง 10,000 กว่าบาท แต่วุฒิปริญญาตรีน่ะมันไม่ได้ มากมายเท่ากับวุฒิม.3 ม.6 เลยนะคะ ปริญญาตรีตอนนี้ก็หางานทำยากนะ บอกเลยที่คนที่จบปริญญาตรีอ่ะเงินเดือนนะสตาร์ทขั้นแรก ก็เต็มที่ 15,000 ถึง 20,000 บาท เท่านั้นเองเนาะรายได้ ก็คือรายได้มันไม่ตอบโจทย์กับค่าใช้จ่ายเรานั่นเองนะคะ ใครที่มีค่าใช้จ่าย รายเดือนเยอะบ้างคะ เป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้ ค่าใช้จ่ายก็คือมีค่ารถเข้าบ้านเนาะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบัตรเครดิตต่างๆนะคะ ใครมีปัญหามันพนักงานประจำเนาะ ส่วนมากนะ จะเจอค่าใช้จ่ายเยอะมาก ที่นกมีเพื่อนทำเป็นพนักงานประจำด้วยกันน่ะ ทั้งค่ารถค่าบ้าน นะ มันเป็นความต้องการของคนอยู่แล้วที่ว่าอยากมีอยากได้ก็คือถ้า รายได้มันไม่ตอบโจทย์ เราเก็บเงินมันซื้อไม่ได้ เราก็ไปกู้บัตรเครดิตมาอย่างเงี้ย ติดหนี้บัตรเครดิต เพื่อความต้องการของเราก็คือเพื่อเราอยากได้รถอยากได้บ้านใช่ไหม เราก็ไปกู้เงินใช่ไหมคะ เพราะเราทำงานประจำอ่ะ มันจะเก็บเงินไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ ทำงานประจำวันที่500อย่างเงี้ย จะเก็บเงินซื้อรถซื้อบ้าน เงินสดมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันเลย ทำให้คนที่ทำงานประจำเนี่ย เงินเดือนชนเพดานนะคะ เนาะ แต่เราทำงานทุกตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30อย่างเงี้ย เงินจะออกทุกสิ้นเดือนใช่ไหมคะ เงินจะออกทุกสิ้นเดือน แล้วเราไม่สามารถกำหนดรายได้ได้เลยเนาะ รายได้ 15,000 ก็ 15,000 ตายตัว แต่รายจ่ายเราสิคะ มันคงที่ใช่ไหมคะ รายจ่ายเราเนี่ยมันคงที่ มันคงที่นะคะ แต่รายรับเราอ่ะมันก็คงที่และรายจ่ายเราบางทีก็เพิ่มขึ้นคงที่บ้างเพิ่มขึ้นบ้างเพราะว่าเดือนไหนที่เราไม่มีเงินจ่าย เราก็ไปกู้มาเหมือนเดิมมันวนลูปอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันวนลูปอยู่อย่างนี้เนาะ เพราะเราเก็บเงินจากรายได้ที่เรา ทำงานอยู่ไม่ได้ไงคะมันถึงต้องกู้กู้กู้นะคะคนที่ทำงานประจำอ่ะกู้บัตรเครดิตกันเยอะนะคะ ส่วนตัวนกก็กู้บัตรเครดิตมาเหมือนกันเป็นหนี้จากบัตรเครดิตแล้วก็เป็นหนี้จากความอยากได้อยากมีเนาะอยากมีรถอยากมีบ้านนะคะก็เลยต้องไปกู้มา นั่นแหละรายได้จากงานประจำมันไม่ตอบโจทย์นะคะด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้อีกแล้วด้วยก็คือโดนลดค่าแรง ปัญหานะคะโดนลดค่าแรง โดนลดค่าแรงนะคะแล้วก็ OT ก็ไม่มีนะคะ บางโรงงานก็สั่งปิดบางโรงงานก็ลดพนักงานนะคะลดพนักงาน บางทีก็เลิกจ้างไปเลยก็มีนะคะ นั่นแหละคนที่ทำงานประจำมันจะรู้ดีเลยว่า ปัญหาที่เราเจอ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ เศรษฐกิจซบเซาอย่างนี้ด้วยเนาะนะคะแล้วอีกอย่างโควิดมาแบบนี้ด้วย โรงงาน ไม่มีกำไรแล้วเขาก็ลดค่าแรงเรานั่นแหละมันลดต้นทุนไงคะลดต้นทุนคน ลดต้นทุน รายได้ของเขาแล้วก็ไม่มีเงินมาจ่ายพนักงานแล้วก็ต้องปิดไปนะคะนั่นแหละปัญหาของพนักงานประจำส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะคะรายได้ก็ไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วและอีกอย่างมาเจอแบบสถานการณ์โควิดอีกด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่สองนะคะ คือปัญหาเรื่องเวลา คนที่ทำงานประจำนะจะรู้ดีนะคะว่าปัญหาเรื่องเวลาเนี่ยบางทำงานประจำเนี่ยไม่มีเวลาเลยนะ ทำงานตื่นแต่เช้า8โมงนะคะสแกนลายนิ้วมือตอกบัตร8โมงเลิกงาน5โมงบางคนนะคะได้ทำโอทีหลัง5โมงถึง2ทุ่ม บางโรงงานนะคะได้มีเข้ากะ ดึก ไม่มีเวลาเลยนะคะไม่ได้มีเข้ากะดึกเนี่ยก็คือต้องไปทำงาน2ทุ่ม เลิกงานก็8โมงเช้า ไม่มีเวลาเลยนะคะแต่ส่วนตัวนกนะแต่ส่วนตัวนกอะทำงานมาประจำไปด้วยแล้วก็ทำธุรกิจอินดีมด้วยแต่ทำไมนกมีเวลาอันนี้เราคิดว่าคือเราคิดว่า เรามาหารายได้เสริมจากธุรกิจอินดีมอาจจะเป็นรายได้หลักในอนาคตก็ได้เพราะว่าธุรกิจอินดีมตอบโจทย์รายได้กับเรื่องเวลาให้กับเรานะคะ คนทำงานประจำน่ะ ทำงาน8ชั่วโมงบางทีก็10ชั่วโมงเนี่ยเพื่อจะแลกอะเพื่อที่จะแลกกับรายได้ที่เรารับหลักหมื่น หลักหมื่นอะ แค่หลักหมื่นเองนะ แต่เราได้ทุกสิ้นเดือนนะหลักหมื่นเนี่ยมันพอไหมคะเนาะมันไม่พอนะนกก็ไม่พอนะบางคนก็ไม่พอเชื่อดิเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่พอหรอกใช่ไหมรับรายได้แค่หลักหมื่นทำงานตั้ง30วันอะทำงานตั้ง30วัน เงินออกทุกสิ้นเดือนแต่รับรายได้แค่หลักหมื่น แต่มาทำธุรกิจอินดีมนะคะทำงานวันละแค่ 1-2 ชั่วโมงเองแต่รับรายได้ต่อวันเนี่ยวันละ 40,000 อาทิตย์เงินเข้าทุกอาทิตย์นะคะเงินเข้าทุกวันศุกร์เลย เงินเข้าทุกวันศุกร์เลยอะ เดือนนึงจะมี4ศุกร์ใช่ไหม เดือนนึงจะมี4ศุกร์อะถ้าเงินเราอะสามารถเข้าทุกวันศุกร์ศุกร์ละ 40,000 อย่างเงี้ย เดือนนึงก็เป็นล้านเดือนนึงก็เป็นล้านแล้วนะคะ เนาะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆแค่ศุกร์ละหมื่นอะถ้ามาเพิ่มจากงานประจำหรือคือศุกร์ละหมื่นอะมันไม่มีใครมันไม่มีโรงงานไหนหรือที่ไหนนะคะจะมาจ่ายให้เราเงินเดือนทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหมื่นเนาะ มันไม่มีเลยนะคะ มันไม่มีนะ เนี่ยอินดีมอะจ่ายให้เราต่อวันวันละ 40,000 หรือ เราไม่ต้องเอามาก เอาแค่เพิ่มมาจากรายได้หลักของเราเนี่ยรายได้จากงานประจำของเราแค่อาทิตย์ ศุกร์ละ40,000หรือศุกร์ละหมื่นอย่างเงี้ย มันสุดยอดไหมคะเนาะ แล้วอีกอย่างอะทำงานจากอินดีมนะคะแค่ทำวันละ 1-2 ชั่วโมงเองเราไม่ได้ใช้เวลาทำงานประจำของเราเนาะ เราทำงานประจำของเราอะเราทั้งต้องแลกทั้งร่างกายเราแลกทั้งสมองทั้งร่างกาย ทั้งหยาดเหงื่อเราอะไปทำงานประจำ วันละ 8-10 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแลกกับเงินแค่วันละ500 1 เดือนละหมื่นกว่าบาทเองอะแต่ถ้ามาทำธุรกิจอินดีมอะคือเราแลกช่วงเราแลกกับการอะช่วงเหนื่อยช่วงแรกแต่สบายชั่วโคตรอย่างเงี้ย เอาไหมคะเนาะ ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่ามีเครื่องมือช่วย มีเครื่องมือมีโค้ชผู้นำช่วยนะเพราะว่าประธานบริษัทเราอ่ะเขาสร้างโครงสร้างสร้างระบบมาให้เราอยู่แล้วอินดีมเนี่ยคิดว่าทำงานง่ายสุดเลยนะทำงานในกลุ่มไลน์นะคะวันละ 1-2 ชั่วโมงเองนะคะ นั่นแหละข้อแรกก็คือรายได้ไม่ตอบโจทย์นะคะงานประจำข้อที่2ก็คือเรื่องเวลา เวลานะ เราใช้กับการทำงานประจำอ่ะ แลกเวลาเวลา 8-10 ชั่วโมงแลกกับเงินแค่ หลักร้อยหลักหมื่นแต่ละเดือน ถ้าทำงานตั้ง30วันนะแต่มาทำธุรกิจอินดีมอ่ะก็คือ มันย่นระยะ ย่นระยะจากการทำงานแทบทุกวันกลับมีรายได้กลับมาคือรายได้จะได้เร็วนะคะ ปลดหนี้ได้เร็ว นะคะ นั่นแหละ แล้วได้เงินเร็วด้วยได้เงินเร็วด้วยเพราะเงินเข้าทุกวันศุกร์เนาะ แล้วได้ปลดหนี้ระยะยาวด้วยนะคะนั่นแหละนะคะที่ตัดสินใจมาทำอินดีมเนาะข้อที่3เลยข้อที่3เลยปัญหาเรื่อง คนที่ทำงานประจำข้อที่3นะคะก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพ นะคะปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นยังไงนะคะก็คือ คนที่ทำงานประจำที่เขาพูดว่าไม่มีเวลาแล้วทำงานควบกะแล้วทำงานใช้แรงทำงานบางงานนะคะ บางคนนั่งออฟฟิศก็สบายไปเนาะแต่นั่งออฟฟิศก็นั่งหน้าจอทุกวันมันก็มีเรื่องสายตาใช่ไหมคะมันก็มีเรื่องสายตาคนนั่งตลอดทำงานทั้งวันมันก็มีเรื่องปวดหลัง มันก็มีเรื่องปวดหลังใช่ไหมคะ แล้วคนที่ทำงานใช้แรงหนักหยาดเหงื่อหนักๆอ่ะยกของหนักๆอย่างเงี้ย คิดดูสิคะว่าทำงานวันละ8 ถึง 10 ชั่วโมงกว่าจะครบวันกว่าจะเต็มวันและอีกอย่างคนควบกะอย่างเงี้ยพักผ่อนน้อย พักผ่อนน้อยนะคะคนที่ควบกะเนาะคนที่แบบทำงานกะดึกอย่างเงี้ยเขา ก็พักผ่อนน้อยนะ หน้าตาแบบ เหี่ยวเลยอะหน้าตาแบบไม่มีชีวิตชีวาเลยเนาะเพราะเขาอดนอนเนี่ยแหละ มันตอบโจทย์อินดีมนะมันตอบโจทย์ทุกข้อเลยนะที่ว่าคนที่ทำงานประจำที่มันปัญหาเขาที่ต้องเจอทุกวันนี้ แต่ถ้ามาทำอินดีมอ่ะ คุณสามารถมีทั้งตอบโจทย์เรื่องรายได้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องเวลานะคะตอบโจทย์ทั้งเรื่องสุขภาพนะคะเพราะว่าเราทำงานอยู่กับบ้าน นะทำอินดีมเราทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยนกก็อยู่กับลูกเนี่ย เราใช้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะเวลาทำงานของอินดีมแล้วทำไม่ได้นานเลยแค่ 1-2 ชั่วโมงต่อวันนะแต่คนที่ทำงานเนี่ยแหละประจำเนี่ยหนักๆบางโรงงาน งานไม่หนักก็ดีไปแต่ทำงานเอาบางโรงงานทำงานตามสายพานนะยืนตลอดทั้งวันปวดขาไหมคะ <laughs> ปวดขาไหม นะ บางคนยกของหนักปวดหลังมันเสียสุขภาพหมดนะคะทำงานคือเราทำงานวันละ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงเงี้ยเรายิ่งทำงานหนักเราเสียสุขภาพหมดแต่ว่าสุขภาพในร่างกายเราก็ไม่ดีนะ เราก็ไม่ดีแต่ว่ามันทำอินดีมอะเราทำงานอยู่กับบ้าน เราทำงานแบบยังไงอะนั่งนั่งนอนนอนเราก็ทำได้อะพูดง่ายๆเลยนั่งนั่งนอนนอนเราก็สามารถทำอินดีมได้นะคะแค่มีมือถือเครื่องเดียวมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวสามารถทำอินดีมได้เลย แล้วไม่เสียสุขภาพไม่เสียแบบไม่เสี่ยงด้วยอะไม่เสี่ยงเนาะ คนทำงานโรงงานนะ เจอเสี่ยงนะ เครื่องโดนเครื่องหนีบมือ ทุกอย่างอะอันตรายทุกอย่างแต่มาทำอินดีมนะไม่มีความเสี่ยงเลย นะ โอ้มีรายได้กลับมาหาเรานี่วันละ 40,000 ถึงวันละ400 ถึง 40,000เนี่ยแล้วได้รับรายได้ทุกอาทิตย์เนี่ย ทุกวันศุกร์เนี่ย โห สุดยอดไหมคะสุดยอดเนาะ นี่แหละปัญหาของคนที่ทำงานประจำนะรวมตัวเราด้วยเนี่ยแหละ นกที่ตัดสินใจมาทำอินดีมนะเพราะนกมองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ที่เรายังทำงานประจำอยู่ เพราะมันสามารถทำควบคู่ไปกับงานอินดีมได้นะคะ ไม่ได้ว่านะว่างานประจำไม่ดี ไม่ได้ว่านะว่างานประจำไม่ดีแต่ งานไหนล่ะที่จะทำให้เราตอบโจทย์มากกว่างานประจำที่เราทำใช่ไหมคะ งานไหนล่ะที่จะทำให้ตอบโจทย์มากกว่างานประจำที่เราทำก็คือธุรกิจอินดีมเนี่ยมันจะตอบโจทย์ทุกข้อที่พูดมาเลยนะเรื่องการเงินเวลาสุขภาพ และยังถ้าเรามีเวลาอย่างเงี้ยเราทำงานอินดีมเนาะได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยว นะ เราสามารถแบบ มีเวลาไปเที่ยว นกก็เพิ่งไปเที่ยวทริปที่พัทยามานะทำอินดีมก็ได้ไปท่องเที่ยวเนาะทริปต่างๆนะคะนั่นแหละ ถ้าทุกคนนะคะอยากได้เรื่องเงินเรื่องเวลาเรื่องสุขภาพตอบโจทย์ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นกแนะนำเลยธุรกิจอินดีมตอบโจทย์มากมันเป็นทางไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่มันเป็นทางรอดของ วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ คนที่เจอสถานการณ์โควิดนะคะก็ บางคนก็นะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ไม่ดีบางคนเจอสถานการณ์โควิดก็โดนแบบเลิกจ้างปิดร้าน คนที่ทำอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวก็โดนปิดร้านไป เยอะเหมือนกันนะคะ คนที่ทำงานประจำ ก็โดนผลกระทบกันหมดไม่ว่าใคร นะไม่ว่าใครทุกวันนี้ก็คือโดนผลกระทบกันหมด วันนี้จะไปลงทุนทำอะไรล่ะคะ เนี่ยลงทุนกับอินดีมือคือง่ายสุดละ เนาะทำงานบนอากาศลงทุนหลักพันหลักหมื่นแต่สร้างรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ย สุดยอดไหมคะ ไม่มีโรงงานไหนเนี่ยมาจ่ายเราแค่ วันละ40,000อ่ะใช่ไหม มันไม่มีใครมาจ่ายเราถึงขนาดนี้นะคะ ทำงานประจำมา10 กว่าปีอะส่วนตัวทำงานประจำมา10 กว่าปียังไม่มีใครมาจ่ายเราวันละ40,000เลยใช่ไหมคะเราไม่สามารถกำหนดรายได้ตรงนี้ได้ไงคะงานประจำของเราอะแต่มาทำอินดีมอะ เขาสามารถจ่ายให้เราวันละ40,000ได้อะมันโคตรสุดยอดไหมอะใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณนุ้ยนะคะสวัสดีพี่ประคองตอนนี้กำลังฝนตกเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่โมดไม่ได้ทักทายใครขออภัยนะคะ <laughs> นะคะ ฝนตกแล้วจะรีบไลฟ์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวสัญญาณมันไม่ดีด้วยนะตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เนี่ยแหละ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากเลยนะ ถ้าใคร ยังลังเลนะยังลังเลเนาะแต่ตอนเนี้ยปัจจุบันตอนเนี้ยคือลังเลไม่ได้แล้วนะ มีรายได้ทางเดียวก็คือจบเลยนะตอนเนี้ย บอกตรงเลยนะคะ ตอนเนี้ยมันลังเลไม่ได้ มันไปคิดเยอะไม่ได้ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เงินคือเราต้องกินต้องใช้ทุกวันน่ะใช่ไหมคะเราต้องกินต้องใช้ทุกวันน่ะเราโมแต่มาลังเล เราโมแต่ไม่กล้า เราโมแต่ลังเลเราโมแต่ไม่กล้าเราโมแต่ อะไรอ่ะ ไม่ได้คิดหารายได้เพิ่มมาอีกทางนึงอ่ะ แล้วยิ่งมาเจอสถานการณ์โควิดเจอเศรษฐกิจที่ซบเซา มันไม่ได้แล้วนะคะเงินเยียวยา <laughs> เงินเยียวยาจากทางรัฐอ่ะเขาจะไม่ให้เราตลอดเลยเขาไม่มีทางมาให้เราตลอดเลยนะคะแต่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะ เราต้องสร้างมันขึ้นมาเองจากมือเราเนี่ยสองมือเราเนี่ยนะคะสอง สมองสองมือเราเนี่ย เราโมแต่มารอเงินจากเขาเขาไม่ได้ มาช่วยเยียวยาเราตลอดนะคะพูดง่ายๆเลยเราเนี่ยต้องเยียวยาตัวเราเองและครอบครัวของเราเองวันนี้เราทำงาน อะเราคิดดูเราทำเพื่อใครเพื่อคนที่ในครอบครัวเพื่อคนที่เรารักเพื่อความเป็นอยู่ในครอบครัวที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ คือเราต้องยอม คือเราต้องมีรายได้เพิ่มมาอีกทางแล้วอะ ในเมื่อรายได้ของเราที่เราทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่พอใช้พูดง่ายๆเลยมันไม่พอใช้เนี่ยมันเป็นหนี้ นะเป็นหนี้มีแต่ความมีแต่ทุกข์มีแต่เครียด แล้วพอไม่มีต้องไปกู้อย่างเงี้ยมันก็เป็นหนี้ซ้ำๆวนอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น แต่งานอินดีมเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้เรามาอีกกระเป๋านึงเนี่ย วันละ 40,000 อย่างเงี้ย มากกว่ารายได้ที่เรารับงานประจำของเราอีกนะ ที่นกมองเห็นโอกาสที่นกมองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ก็คือ มันจะทำให้เรามีรายได้แบบ passive income นะคะมันจะมีทำให้เรามีรายได้แบบ passive income คือมีรายได้ส่งต่อเนี่ยให้ลูกเราอ่ะ ยามเราทำงานไม่ได้นะ คิดดูนะคะตอนนี้ถ้าเราติดโควิดขึ้นมา ถ้าเราติดโควิดขึ้นมานะตัวเราติดเชื้อโควิดขึ้นมา คนในครอบครัวเราก็ติดใช่ไหมคะ ถ้าเราติดโควิดขึ้นมาคนในครอบครัวเราก็ติดแล้วถ้าเราติดขึ้นมาเราไม่สามารถไปทำงานได้นะ เขาไม่ให้เราเข้าไปทำงานนะ เราไม่สามารถที่จะไปทำงานได้เลยอ่ะแล้วถ้าเราล้มป่วยขึ้นมาแล้วลูกเราจะอยู่ยังไง นะครอบครัวเราจะอยู่ยังไง รายได้เราก็หายไปแล้ว นะ ทำอินดีมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แบบมันมีรายได้แบบ passive income คือ เวลาเราเกษียณเราทำงานไม่ได้แล้วมันก็สามารถมีรายได้กลับมาหาเรา มันดีตรงนี้มันมีมรดกส่งต่อไว้ให้ลูกเรานะเขาเรียน เขาต้องมีอนาคต เขาต้องใช้เงินอีกมากมายอ่ะแล้วงานที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นรายได้ทางเดียวมันไม่ตอบโจทย์อ่ะทำไมถึงไม่หารายได้เสริมอีกทางล่ะคะ เนาะ และอินดีมันไม่ได้ทำยากเลยนะคะ ลงทุนหลักพันหลักหมื่นลงทุนแค่ซื้อสินค้ามาใช้ เป็นเครือข่ายผู้บริโภคนะคะเป็นเครือข่ายผู้บริโภคซื้อกินซื้อใช้ในธุรกิจอินดีมแนะนำบอกต่อนะส่งมอบต่อโอกาสดีๆให้กับคนที่เป็นเหมือนเราอยากปลดหนี้อยากมีรายได้เพิ่ม มันแค่นี้ค่ะแล้วอีกอย่างมันก็ไม่ได้ทำยาก คือเราทำงานในโทรศัพท์เนี่ย วันละ1-2 ชั่วโมงเอง มีระบบมีโค้ชผู้นำมาสอนเราทำงานกันเป็นทีมนะคะเราไม่ได้ให้ทำงานคนเดียวอยู่แล้วนะ ประธานของเรานะคะคือคุณก้องนะคะเจ้าของรายการอายุน้อยล้านนะคะคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ เนี่ยเขาสร้างระบบขึ้นมาเพื่อช่วยประชาชนคนไทยปลดหนี้มาหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนแล้วค่ะตอนเนี้ย ถ้าใครยังลังเลเนาะใครยังลังเลนะคะ ลังเลไม่ได้แล้วตอนนี้บอกเลยว่าเจอวิกฤตแบบนี้มันลังเลไม่ได้นะ แล้วเราทำงานทุกวันนี้เราทำเป้าหมายแล้วก็คือเงินอยู่แล้วเราทำเพื่อครอบครัวเพื่อเงินเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราต้องเลือก เราต้องเลือก อาชีพไหนล่ะ ที่จะตอบโจทย์เราทั้งเรื่องการเงินเวลาสุขภาพ นะอินดีมเนี่ยจ่ายแบบ เร็วแล้วก็ได้เงินเยอะ แล้วก็ได้ปลดหนี้ระยะยาวสุดยอดมากเลยนะคะมันสุดยอดตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่จุ๋มนะคะ นี่แหละมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับ เรามากนะคะกับ สถานการณ์ตอนนี้เลยนะนี่แหละคือปัญหาของคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปนะคะจะมาพูดปัญหาของ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบ้างเนาะว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ <laughs> นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีเพื่อนวูดนะคะสวัสดีนะคะ คนทุกคนนะเจอวิกฤตกันหมดนะคะอยากมี รายได้เพิ่มนะคะแนะนำเลยธุรกิจอินดีมนะคะ คือตอบโจทย์มากศึกษาข้อมูลได้นะคะจากนกนะคะก็ทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะคะ ว่าคืออะไรธุรกิจอะไร ว่าทำยังไง ทำไมถึงปลดหนี้ได้นะ มีคนมารับมาแล้วเนี่ย42ล้านคุณยศนะคะ รับมาแล้ว42ล้าน อีกคนนึงนะคะคุณโอนะคะรับมาแล้ว22ล้าน อันนี้นกก็เป็นสายงานของคุณโอเนาะเป็นสายงานของคุณโอนะคะ คุณโอสุมิตรนะคะบุญชัย รับมาแล้ว22ล้าน แม่ทีมนะคะจากภาคอีสาน101ก็รับมาแล้ว8ล้าน กับ2ล้าน แล้วทำไม่ได้นานเลยนะคะพี่เขารับมา42ล้านเขารับมา22ล้านเขารับมา8ล้านเขารับมา2ล้าน ใช้เวลาแค่2ปี2ปีมีรายได้22ล้าน42ล้านอะ พี่ว่ามันสุดยอดไหมอะทำงานประจำ จะรับรายได้แบบนี้ ในระยะเวลาอันสั้นไหมอะใช่ไหมเราทำงานประจำกี่ปีจะมีรายได้หลักล้านต่อเดือนในถามดิใช่ไหม <laughs> มันไม่มีไงคะ เราถึงเลือกเนี่ยนกถึงเลือกมาทำอินดีม เราถึงเลือกมาทำอินดีมเราแค่จบแค่วุฒิม.6 เราจะรับรายได้หลักล้านในธุรกิจอินดีมนะต่อเดือน นะถ้าใครสนใจนะ ทักมาถามข้อมูลได้เลยเนาะ นะคะเดี๋ยวจะแนะนำ ข้อมูลให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะปัญหาของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะตอนนี้ฟ้าร้องนะคะฟ้าลงฟ้าแลบแล้วเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ